เอาได้ยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับครับ ช่อง ตอตุ๊ Family นะครับมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินนะครับ ลูกสาว สิเฮ็ดหยัง รอติดตามครับ พี่น้อง
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ยำปลาหมึกหมูยอปลาร้านะครับ สูตรเด็ด เผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับ แซ่บครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
แม่ไทย
สวัสดี
พี่น้องครับ
บ่ต้องเว้าก็ได้ลูกจะไปตัด
นะ
สวัสดีสวัสดี สวัสดี
แม่ไทยไทย
สวัสดี
แซ่บ
ต้นกันนะ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ อันนี้เมนูอะไรนะ เมนูยัง
ฤดู
เมนูอะไร
ฤดูชาติไทย
ยังกาแฟ
ฤดูชาติไทยจะได้หรอ
ยำปลาหมึก
ยำปลาบึก
ไข่หมูยอ
จ้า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 
หมูยอปลาร้า มือลูกสาว
จ้า
เบิ่งเบิ่ง ชิมฝีมือลูกสาวว่าสิแซ่บส่ำใดครับ พ่อ
อะไร
เอา
เฮ็ดดีๆโอ้ย
แซ่บบ่แซ่บ
โตดีเด้อ
แซ่บบ่แซ่บติดตามนะครับ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บครับ แซ่บครับ ใส่กับหักคักหลาย เอาลูก น้องกินโชว์กิน จิ้มฝีมือ จิ้มฝีมือ
บอ
จิ้มฝีมือจิ้มมือ
บอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ลอง
มันเผลอ
มันเผ็ด
กินแล้วก็ กินแล้วก็กินน้ำ
มันเหม็น
นุ่มเยอะ
แซ่บครับดีพี่น้อง
แฉะ
อันนี้ก็ซิมอยู่กับผู้จัดการช่องเพิ่นนะครับผู้จัดการช่องเพิ่นบ่อยากออกกล้องปานใด
เช่ มา
ยังบ่คุ้น ผู้จัดการช่องเพิ่นยังบ่ทันได้คุ้นกับช่องเพิ่นอยู่
เช่ เช่ มาเช่ เช่
แซ่บดีครับ
เช่ มา
แซ่บบ่
ลูกก็จะได้ก่อน อืม
พูดดีๆพูดดีๆอันนี้ถ่ายนั่นนี่ถ่ายดีๆถ่าย
อ่ะ
เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง เบิ้งครับ พี่น้อง เบิ้งแนวกินครับ
เป็นเหรอมีสปีดนะอันนี้
ครับครับ ฝีมือ พอเปิดร้านอาหารได้บ่พี่น้องเนี่ย
อืม
ผู้ใดบ่ได้ซิมนี่ ว่า ผู้ใดบ่ได้ซิมจะเฝ้าตายได้พี่น้อง เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง เจโช เจโชกินให้พี่แฟนหน่อยเร็ว
ไม่ บ่เหม็น
อ้าวนี่ไงเจโชกินอันนี้ไง
อืมโชว์กินลูกชิ้น
กินลูกชิ้นไง
แค่นี้นะคะจะกินดู
อร่อยไหมลูกชิ้น
ไม่
ใครทำ
อร่อย
ว้ายเผ็ดครับ เผ็ดแต่ว่าแซ่บพี่น้องเผ็ดเผ็ดอยู่แต่ว่าแซ่บครับ
แต่ไม่มีไอ้กุยล่ะ
โอ้ถือใจครับครับ
อุ้ย
รสชาติบ่ต้องห่วงเลยครับจัดจ้าน
<laughs> แม่ลูกชิ้น
จัดจ้านอีหลีครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะหยิบเอาลูก
ไม่หยิบอ่ะ แม่เอาข้าว นี่จะฟักไข่ออกมา
ผู้ใดกินน้ำชีสเข้าไป ลูกก็จะพูด ให้ลูกกินยังไงเป็นไง
น้องชายจะออกมาค่อยๆกิน
เอองดหลาย
เออลูกกินกันไม่ได้
พอละ วางไว้ปิดคลิป
โอ้ย
วางพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืมบ่ได้ยินเสียงดอกจะเว้าหยังก็บ่ได้ยินเสียงดอกจ้า กินไปเรื่อยๆเลยลูกไปเลือกเอาตาม เอาเลยไปเลย อืม
จังไหนมันจะกินเบิดเนาะกินไปเรื่อยๆเนาะ
เอาก็กินให้แซ่บไปเรื่อย
คือคำว่าบ่มีกล่องอยู่
อืม
ปั่นว่ากินหลายๆได้เลยเนี่ย
กินจุเนาะ
เออ อืมกินอืม อืม เฮ็ดหน้าตาลูกบ่เอาให้เสียงเสียงดอก
ปกติมันสิมีน้ำโออิชินะครับพี่น้อง น้ำโออิชิ
ทุกคนจะหายตัว
อืม
ว้า
เหลือบ่ลูก เหลือ ตักใส่ถ้วยไปให้แม่เอ็ม
จะหายตัว
แซ่บครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับพี่น้อง อดเอาครับ ย้อนว่าอยาก
เอ๋
อืม
จ้าค่ะละค่ะ I love you เจอกัน ตอทู Family กำลัง
ฝากฝากหน่อยนะฝาก
ตอเต Family ก็ได้ ตอเต Family
โอเคนั่นแหละลูก
ตอเต Family
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องต่อตุ Family นะครับ เอา
อะไรพูด
น้องเจโจพูดอะไรหน่อยดิอย่าลืม
กด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ